สวัสดีค่ะ หยัดมารวยการยางทับคล้อนะคะ วันนี้นะคะ หยัดก็จะมา Review นะคะ ยางพร้อมแม็กนะคะ ยางพร้อมแม็กชุดนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ 13,900นะคะ คุณลูกค้านะชุดนี้นะคะ สวยจบแถมครบนะคะ 13,900นะคะ ไปดูยางกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ 235 40นะคะ R18 นะคะ แถมให้ครบนะคะน็อตล้อนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยทั้งเพจ Facebook ของมารวยการยาง หรือจะเป็นเบอร์โทรของหยัดก็ได้นะคะ 062 ค่ะ 310 5600 นะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ สวยมากค่ะ 13,900 ค่ะ คุณลูกค้าสนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการของมารวยการยางมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ